จินี่ ไปซื้อส้มตำให้แม่หน่อย ส้มตำเหรอครับแม่ ใช่ เออ ส้มตำ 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 ป้า เอาอะไรอะผมซื้อหั่นต้มหนะครับ เราจะอยู่ด้วยกัน ทุกภพทุกชาตินะที่รัก ได้สิที่รัก ที่รัก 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 เธอไปอยู่ไหนอะที่รัก ที่รัก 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 เธออยู่ไหนอะทิ้งฉันแล้วสินะ สุดท้ายเธอก็ทิ้งฉัน
哎呦我的妈！
ตลกชิบหายมึงคิดว่ามันจะตามกันมาได้หรือไง ไปเลยนะมึง จะไปไหนก็ไป แล้วอย่ากลับมาเหยียบที่นี่อีก ได้ นี่จะไปไหนลูก ไปจากที่นี่ไง อย่าไปเลยนะ แม่ขอโทษ
哎呦我的妈！
แม่เป็นคนไล่ผมเองนะ แม่ขอโทษที่แม่ด่าเพราะแม่รักนะ รักบ้าอะไร รักที่ไหนเขาไล่หนีกันน่ะสามสองหนึ่งช็อตสามสองหนึ่งช็อต หมอเสียใจด้วยนะครับ ทางหมอก็ทำเต็มที่แล้ว แต่ไม่สามารถยื้อชีวิตภรรยาของคุณไว้ได้ ไม่นะครับหมอ ที่รัก ฟื้นสิ ฟื้นมาหาฉันสิที่รัก หมอจะให้เวลาคุณสั่งเสียนะครับ หมอจะออกไปรอข้างนอกก่อน อีแก่ ในที่สุดมึงก็ตาย กูรอวันนี้มานานแล้วเว้ย ในที่สุดกูเป็นอิสระแล้วเว้ย แมวของมึงอ่ะ กูจะเอาไปปล่อยวัด อุ้ย ฉันไม่ชอบผู้ชายที่จ้องแต่จะเอาชนะ ผมเชียร์แมนยู อุ๊ย ฉันว่าจ้องสักหน่อยก็ดีนะขมับแม่จินนี่ แม่เห็นลูกเหงา แม่ก็เลยซื้อเต่ามาให้ลูกเลี้ยง เต่าสายลับ ถ้าเป็นแมวล่ะ แมวสายลับ ถ้าเป็นกระต่ายล่ะ กระต่ายสายลับ ถ้าเป็นแฟนสาวล่ะ ฮะนี่สายลับ โตมาหนูอยากเป็นอะไรจ๊ะ ผมอยากเป็นทหารครับ
ตัดมาที่ตอนโต
แดง ดูแมวนี่สิ แมวนี่โคตรน่ารักเลย ขับรถอยู่ เออ เธอจะมางอนอะไรตอนนี้ เราขับรถอยู่ Bruh. โอเค ไหนแมวอ่ะ มาดูดิแม่แก่แล้ว แม่มีลูกชายแค่สองคน ผู้เป็นพี่จินนี่ ครับ ผู้เป็นน้องจอร์ดี้ ครับ แม่รักลูกทั้งสองคนเท่าๆกันนั่นแหละ แม่จะมอบมรดกให้ลูกทั้งสองคนดูแลนะ สวนยางร้อยไร่ ให้ผู้เป็นน้องจอร์ดี้ ร้านกะหรี่ปั๊บให้ผู้เป็นน้องจอร์ดี้ และบ้านหลังนี้ให้ผู้เป็นน้องจอร์ดี้ เอาแม่ แล้วผมล่ะ แกโตแล้ว แกหาเงินหาทองได้แล้ว ก็ให้น้องมันสิ ไหนบอกว่ารักลูกเท่ากันไง เดือนนี้ลูกฉันเอาเงินให้ฉันด้วยนะหมื่นห้ามันขยันจริงๆเนาะว่าไหมตื่นเช้ามันก็ไปทำงานทุกวัน ไอ้จีนี่เมื่อไหร่มึงจะตื่นเนี่ย นอนตื่นสายทุกวัน พึ่งพาอะไรไม่ได้ รอแต่เงินพ่อเงินแม่ไอ้ลูกเนรคุณจริงๆเนรคุณครั้งที่สองร้อย โตไปอย่าเป็นคนโกหกนะลูก คนโกหกหางานทำไม่ได้นะ ครับแม่ อืม แม่ครับ ไม่มีงานไหนที่ไม่โกหกเลยอ่ะ มีแต่งานขอทานนี่แหละครับแม่ ผมขาขาดครับเงินขอเงินหน่อยครับ ผมขา แม่งเอ้ยไม่มีใครให้กูเลยว่ะ ไปดีกว่า มึงพาผู้หญิงมาบ้านอีกละ เออ ถ้ามึงยังเป็นแบบนี้นะมึงออกจากบ้านกูไปเลยไป อย่าอย่านะครับแม่ ผมขอโทษ ผมจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วครับแม่ ผมจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ให้มันจริงอย่างที่มึงพูด นี่ครับแม่ ผมเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วฮะ ถ้ามึงยังเป็นแบบนี้นะ มึงออกจากบ้านกูไปเลยไป ได้ ขอให้ดูเถอะฉันจะไม่กลับไปเหยียบบ้านหลังนั้นอีก แม่ครับช่วยผมด้วยครับ ผมกลัวผี คุณคะ ลูกเราจะพูดแล้วปึ๊บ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 ป๊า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 เรียกป๊าป๊าสิลูก ไม่ได้ลูก เรียกมาม้าเรียกมาม้าก่อนปึ๊บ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 ป๊าป๊าปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาม้าปริดปริดปลาตะปิมโอ้เธอ ไปกินข้าวที่ห้องเราไหม ไปสิ กำลังหิวอยู่พอดีเลย อืมสเต็กอร่อย เอ้าเธอไม่กินเหรอเธอไม่คิดจะกินอย่างอื่นบ้างเลยเหรอฮะ มีพิซซ่าด้วยเหรอโอ้
Culinary domination.
ตายหาแล้ว ทุกวันนี้ลิงพูดได้แล้วนะเนี่ย โอ้เดี๋ยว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 หืม โอ้สวัสดีจ้าสวัสดีครับ คุณลิง เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ อ๋อ อ๋อป้าแกสติไม่ดีนี่เอง <laughs> ไปดีกว่า ไอ้บ้าคุยกับคุณลิงหน่อยก็ไม่ได้จินี่ลูก อะไรครับแม่แม่จะสอน อย่าคบเพื่อนใบหน้าเหลี่ยมตามโง่เฮงว่า คนใบหน้าเหลี่ยมมักจะคดโกงเหลี่ยมจัดไว้ใจไม่ได้เกี่ยวด้วยเหรอครับแม่ เชื่อแม่แม่เกิดก่อนลูกครับนี่ครับแม่เพื่อนผมหน้าไม่เหลี่ยมกลมปิ๊กเลย ไว้ใจได้ดีมากจ้ะลูก ตามสบายนะลูก จินี่ 哎呦我的妈！จินี่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมข้าวของในบ้านมันหายไปหมด ไอ้หน้ากลมมันขโมยไปแล้วครับแม่ จินี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่พาไปซื้อมือถือ จริงเหรอครับแม่ จริง เย้ นี่ พาแม่ไปซื้อมือถือกัน ว้า ทำไมตาลูกเป็นอย่างนั้นน่ะ ไม่ได้นอนครับ ตอนเราว่างแม่เราจะไม่ใช้เราเด็ดขาด แม่ไปไหนวะทำไมไม่ใช้กูสักทีตอนกูว่างเนี่ย แต่พอกูกดลงแรงแม่คงไม่อยู่แล้วนะ จีนี่ไปซื้อกระเทียมให้แม่หน่อยโอ้ ยายครับตาซ้ายผมกระตุกอ่ะกระตุกทั้งวันละโชคดีแล้วล่ะลูกโบราณเขาว่าขวาร้ายซ้ายดีถ้าตาซ้ายกระตุกวันนี้จะมีเรื่องโชคดีเข้ามาในชีวิต คุณโชคร้ายแล้วล่ะครับเส้นประสาทตาซ้ายคุณเสื่อมอีกไม่นานคุณจะลืมตาซ้ายไม่ได้ ฮะ ไม่นะ ไหนยายบอกว่าโชคดีไง
สภาพเด็กเกเรของห้อง
เฮ้ยไออูดเอาเฮ้ยหวัดดีเพื่อน เป็นไงมาไงวะเพื่อนตอนนี้เป็นเสี่ยไปแล้วพอดีตั้งใจทำงานเก็บเงิน กูเลยเอามาเปิดร้านอาหารตอนนี้มียี่สิบสาขาแล้วนะเว้ยกูดีใจด้วยนะเพื่อน
สภาพนักเรียนดีเด่นของห้อง
เอ้าไอเอ็ม เฮ้ยว่าไงเพื่อน เฮ้ยสภาพนักเรียนดีเด่นของห้องทำไมเป็นงี้วะเป็นไงวะมึงมีให้กูเติมปะล่ะเดี๋ยวกูจะบอกเมื่อคุณสั่งก๋วยเตี๋ยวกับป้าติ๋มก๋วยเตี๋ยวชามนึงครับป้า เอานี่จ้าโอ้ยยังได้เยอะเหมือนเดิมเลยนะครับเมื่อคุณสั่งก๋วยเตี๋ยวกับลูกป้าติ๋มเอากิฟวันนี้ป้าไม่อยู่เหรอ แม่ไปทำบุญที่วัดน่ะ เตี๋ยวชามนึงเอานี่ค่ะ ฮะ ฮะ ยาย ไหนว่ายายจะไปเอาหน่อไม้มาแกงอ่ะผมจะกินแกงหน่อไม้ไม่ยายขี้เกียจ ข้างบ้านก็เป็นไรไม่รู้ สงสัยผัวเมียทะเลาะกันสงสัยผัวมีชู้มั้งหืม ยายไปเอาหน่อไม้ก่อน เอายาย หืม